โคตรแจ็คพอต เอฟเอ จัดเทเลอร์เป่าคู่สิงห์ดวลหงส์อีกแล้ว สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official ครับ โอ้โห เป็นไงครับ พอได้ยินชื่อแบบนี้ แฟนเชลซีน่าจะกุมขมับกันอีกแล้วใช่ไหมล่ะครับผม ก่อนหน้านี้ครับแฟนแมนยูก็เพิ่งจะปวดหัวกับอิตาแอนโทนีเทเลอร์คนนี้ไปนะครับนัดที่แมนยูเจอกับเซาแธมป์ตันแฟนแมนยูรู้ซึ้งเลยนะครับ คราวนี้เขากลับมาอีกแล้วครับแอนโทนีเทเลอร์เป่าคู่ระหว่างเชลซีที่จะเจอกับลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเชลซีกับลิเวอร์พูลเนี่ยจะเตะกันในช่วงของกลางสัปดาห์นะครับผมในสุดสัปดาห์นะซึ่งจะเตะกันในช่วงของคืนวันพุธที่ 5 เมษายนครับเตะเวลาตี 2ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นั่นเองครับผู้ตัดสินกลางเนี่ยคือแอนโทนีเทเลอร์ผู้ตัดสิน VAR คือคริสคาวานานดีนะครับว่าไม่ใช่อังเดรมาริเนอร์ไม่ฉะนั้นเนี่ยมันร้อนกว่านี้แน่นอนเลยครับผมคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าแฟนเชลซีกับแอนโทนีเทเลอร์เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาอย่างยาวนานมากๆแล้วทีเดียวครับแต่วันนี้ผมจะเอาสถิติมาให้ดูเว้ยนะฮะว่าแอนโทนีเทเลอร์เนี่ยที่เป่าให้กับเชลซีเอาเกมในบ้านนะเอาเกมในบ้านนะในช่วงของ 5 เกมหลังสุด นะที่เชลซีลงเตะเนี่ยแล้วอยากจะบอกว่า 5 เกมหลังสุดที่เชลซีลงเตะที่เดอะบริดจ์เนี่ย เป็นแมตช์ที่เป็นเกมใหญ่หมดเลยและเทเลอร์เป่านะครับเป็น 5 เกมใหญ่หมดเลยนะครับที่แกลงเป่านะครับและที่สำคัญคือเชลซีไม่สามารถชนะทีมเหล่านี้ได้เลยแม้แต่เกมเดียวครับเริ่มกันที่การเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมในปี 19-20 นะครับผมเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ในปี 2020 ครับเชลซีเนี่ยแพ้แมนยูไป2-0 เกมนั้นครับเชลซีโดนไปทั้งหมด 4 ใบเหลืองนะครับผมแล้วก็ต่อมาครับแล้วก็อีกหนึ่งเกมครับคือเกมที่เชลซีนั้นเปิดบ้านแพ้ต่อแมนซิตี้ไปครับเกมนั้นเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 3 มกราคมในปี 2021 ครับเกมนั้นเชลซีโดนไป 3 ใบเหลืองแล้วก็แพ้ไป 3-1 ครับอีกครั้งหนึ่งครับคือเกมที่เชลซีนั้นเปิดเดอะบริดจ์เจอกับแมนยูเสมอกันไปที่ 1-1 นะครับในตอนนั้น 28 พฤศจิกายนในตอนนั้นครับเชลซีโดนไป 2 ใบเหลืองนะครับในเกมนั้นแล้วก็ไม่ชนะด้วยครับแล้วก็อีกหนึ่งเกมครับเชลซีเปิดเดอะบริดจ์นะครับผม 2 มกราคม ในปี 2022 ครับเชลซีเสมอไปที่ 2-2 โดนไป 1 ใบเหลืองและก็ล่าสุดครับที่แฟนเชลซีเนี่ยหัวร้อนกันจัดๆเลยนะครับ 14 สิงหาคมจำได้ไหมครับเชลซีเปิดเดอะบริดจ์เสมอกับสเปอร์ไป2-2 ครับเกมนั้นเนี่ยโอ้โหมีดราม่าเยอะแยะเต็มไปหมดครับโทมัสทูเคิลจับมือกับอันโตนิโอคอนเต้จับกันไปจับกันมาจะใส่กันซะแล้วนะครับผมแต่ก็กลายเป็นอดีตกุนซือทั้งคู่ครับทูเคิลเนี่ยไปแล้วไปคุมไบเยิร์นมิวนิกคอนเต้ก็เพิ่งจะถูกปลดไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมแล้วก็มีเหตุการณ์อย่างเช่นมาร์คูคูเรย่าโดนกระชากผมแต่ก็ไม่มีใบเหลืองเกิดขึ้นนะครับซึ่งเกมนั้นเนี่ยสเปอร์ไม่มีเหลืองเหลืองแดงไม่มีแดงก็ไม่มีครับในขณะที่เชลซีนั้นโดนไป3ใบเหลือง ทำให้เกมนั้นนะครับโอ้โหพอจบเกมปุ๊บเนี่ยแฟนเชลซีกลดาวเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทีเดียวครับแล้วก็ทำการล่ารายชื่อแล้วก็ได้ชื่อถึง 159,000 โหวตนะครับที่จะไม่ให้แอนโทนีเทเลอร์คนนี้เป่าเกมเชลซีอีกแล้วและเทเลอร์เนี่ยก็หายไปนานมากนะครับจนกระทั่งกลับมาเป่าคู่เชลซีอีกครั้งนะครับต้องบอกว่าแหมหายไปแป๊บเดียวตอนนี้ก็กลับมาอีกแล้วจนได้ครับอีตาแอนโทนีเทเลอร์คนนี้ครับอย่างที่บอกเลยครับว่าพอแฟนเชลซีได้ยินชื่อนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมึงอีกแล้วเหรอจะกลับมาอะไรขนาดนั้นครับเพราะฤดูกาลนี้ครับ เชลซีเนี่ยที่เทเลอร์ลงเป่านะครับมีเพียงแค่เกมนั้นแหละครับที่เสมอกับสเปอร์ไป 2-2 ครั้งสุดท้ายที่เทเลอร์เนี่ยเป่าคู่ของเชลซีคือเกมที่เชลซีนั้นเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับเมื่อ 11 พฤษภาคม แล้วก็เชลซีนั้นชนะไป 3-0 นั่นเองครับแต่ว่าเกมนั้นเนี่ยก็อย่างว่าเลยครับเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดไม่ได้แข่งอะไรมากมายนะครับอย่างที่บอกเลยครับว่า โอ้โหช่วงหลังๆเนี่ยถ้าเทเลอร์เป่าเกมที่เดอร์บริดจ์และเจอกับทีมที่ระดับท็อปเหมือนกันเชลซีไม่สามารถชนะใครได้เลยครับสำหรับเทเลอร์นะครับผมเคยแจก ใบแดงผู้เล่นเชลซีโดยตรงเนี่ยไป1คนครับคือลีสเจมส์เกมที่เสมอกับลิเวอร์พูลไป 1-1 จำกันได้ไหมเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่โอ้โหมันมีหลายจังหวะมากมายครับนักเตะลิเวอร์พูลควรจะมีใบเหลืองไม่มีครับเชลซีเนี่ยโอ้โหเรียกว่าโดนกันไปเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับแล้วก็ย้อนกลับไปครับในปี 2016-2017 ครับเป็นเกมรอบชิง FA ครับกับเชลซีแพ้อาร์เซนอล 2-1 เกมนั้นเนมันยามาติชโดนใบเหลืองแดงกันไปจำกันได้ไหมล่ะปีนั้นนะครับแล้วก็อีก1ปีครับ 2019-2020 นะครับจำกันได้ไหมครับเกมนั้นเนี่ยเชลซีก็แพ้อาร์เซนอลไป 2-1 ครับเกมรอบชิง FA ครับนะครับเป็นมาเตโอโควาซิชครับถูกเหลืองแดงไปแหมเรียกได้ว่าแอนโทนีเทเลอร์คนนี้จอมแจกเหลืองแดงแล้วก็ใบแดงจริงครับแล้วก็ถ้านับเฉพาะใบเหลืองเนี่ยแอนโทนีเทเลอร์แจกนักเตะเชลซีไปทั้งหมด 95 ใบเหลืองโดยทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับผมเป็นยังไงล่ะครับพอได้ยินชื่อนี้มาเป่าแล้วรู้สึกอย่างไรแฟนแมนยูรู้ซึ้งแน่นอนขนาดล่ารายชื่อมา 159,000 รายชื่อเพื่อไม่ให้ได้เป่าคู่เชลซีอีกแล้ว FA ก็ยังเลือกแอนโทนีเทเลอร์คนนี้มาเป่าคู่ระหว่างเชลซีเจอกับลิเวอร์พูลจนได้เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าการที่เป่าของเทเลอร์ที่มีประเด็นมาแบบนี้สุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรครับตี 2ของเช้าวันที่ 5 เมษายนจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารอดูกันนะครับคิดเห็นอย่างไรกับ FA ที่เลือกเทเลอร์มาคิดว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรจะมีเหลืองไหมแดงไหมผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาได้เลยครับพอตเตอร์เอ้ยเอ็งสวยแล้ว